มันมันเป็น
มันก็รุ่นเล็กๆเลย
หนาเขายกยออีกแล้วจะโดนหรือเปล่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ข้างนอกคนหลายตัวหลายตัวอยู่
หลายตัวหลายตัวอยู่
โอ้ ตอนนี้เรากำลังจับปลาในกระชัง เออยกยอวันนี้ยกยอ ยกยอ มัวแต่คุยกันเพลินนะปลาติด ยอตอนไหนก็ไม่รู้นะเห็น เห็นมันขึ้นนะเห็นมันขึ้นนะ พี่เห็นมันขึ้นอยู่เมื่อกี้นะ อู้ อู้ น้องหลายคักบันมาเป็นฝูงเลยนะ
อ้อมเข้ามันไม่ได้มาทางนี้มันอ้อมไปที่เราเห็นขึ้นนะ
โอ้ เออเออเมื่อกี้มันเห็นอยู่ทางโน้นนะ มันมาแล้วน่ะโอ้โห มาคุยกับ พี่เขานะกำลังยกยออยู่ กำลังยกยออยู่นะ กำลังคุยกันเพลินเลยนะปลาเข้ายอตอนไหนก็ไม่รู้นะมาตามน้ำน้ำขึ้น ผมเห็นอยู่นี่สองตัวนะสองตัวแล้ว
สามตัว
สามตัว สามตัวตัวใหญ่นะสามตัวใหญ่เลยนะ ก็ต้องปล่อยไว้ก่อนเนาะ
ไม่รู้
ให้มันอ่อนก่อนเนาะสามหรือสี่
ไม่รู้แต่
สามเนาะ
แต่สามแน่ละ
สี่สี่สี่
สี่สี่
สี่ตัวสี่ตัว
หนึ่งสอง
สี่ตัวใหญ่
สี่แล้วห้าวะ
อุ้ย โอ้โห
ห้าแล้วห้าแล้วเห็นแล้วห้าแล้ว
ห้าห้ามันเยอะกว่านั้นเป็นฝูงเลยนะผมว่านะ
เฮ้ย ห้าแน่ๆละ
ห้าห้าขึ้นนะ โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้มาเป็นฝูงนะผมว่านะเห็นมันขึ้นตัวเดียวนะ
ฮะ
ผมว่าต้องรีบเอานะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมาอีกเนี่ย เนาะ
ต้องเอานี่มาได้ผมแปลงไม่ได้ยอเก่า
เออยอเก่าเดี๋ยวมันขาดเราต้องให้มันอ่อนแรงก่อนมีที่ตักไหมที่ตักน้อย
นี่
โอ้ที่ตัก <laughs> ดูที่ตักกับปลานะต่างกันเลยนะ
มันจะเข้าดีฝ่า
อาจจะเข้าดีกว่าใช่ไหมอ่ะดู
อันใหญ่ก็ไม่น่ะ
ดูวิธีการก่อนนะว่าว่าพี่เขาอู้เข้าง่ายน่ะเข้าง่ายนะแล้วมันล็อกเลยนะ มันเข้าเข้าแล้วมันล็อกเลยนะ ถ้าอันใหญ่มันก็จะโอ้โหอันนี้ผมว่าไม่อยู่แล้วล่ะ <laughs> ห้าโลนะถึงไหม
เจ็ด
เจ็ดโล
กว่าเจ็ด
เออตัวนี้เจ็ดโล
เจ็ดโลแหละ เจ็ดโล
ตัวนี้เจ็ดโลนะตัวนี้เจ็ดโลวันนี้ก็คำศรีพา มายกยอนะยกยอกับน้าเขา กำลังคุยกันอยู่นั่งคุยกันเพลินเมื่อเช้านี้นะ กำลังคุยกันเพลินอยู่ คำศรีก็ไม่ได้ถ่ายนะไม่ไม่ได้อัดคลิปไว้ ตอนนี้ก็เลยอือหือ แน่ มาเริ่มเลย ก็ตัวหนึ่งนะตัวแรกละตัวแรก เราจับตัวแรกไปแล้ว โอ้ดีนะที่มันผุดขึ้นต่อหน้าเราเนาะ
อืม
ไม่มาเห็นไม่งั้นไม่งั้นมันผ่านไปแล้วก็จะ
ปลาฝูงเข้า
อืมนี่พอพอ พอพี่เขาพูดถึงไอ้ปลาปลามันย้ายนะย้ายไปผสมพันธุ์นะมัน หกนะ อยู่เนี่ยโอ้ห้านะห้า ตักไปแล้วตัวหนึ่งเนาะห้าตัว อ๋ออืมระวังระวังตัวนี้ตัวนี้แรง เอาตัวโน้นก่อนมาตัวนั้นอ่อนอันตัวนี้อ่อนแล้วอ่อนแล้วมามามาอ่อนแล้ว เริ่มอ่อนแล้วก็ไม่ได้ดูด้วย อือหือ แต่ว่าผมว่าถ้าเป็นเป็นยอห่างนะยอห่างมันเงี้ยงมันจะปักนะผมว่านะ เงี้ยงมันจะปักแล้วจะขึ้นยากเนาะ อันนี้พอดีมันเป็นโอ้โหเอาระวังระวังคุณพี่ คุณพี่ระวัง <laughs> มันตัวใหญ่อันนี้ละสิบโลขึ้นนะ ถึงไหม เอาได้แล้วได้แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ใหญ่จริงๆตัวนี้ นะสิบโลถึงไหมพี่
ไม่รู้แปดโลขึ้น
แปดโลครึ่งนะ เนี่ยระดับมืออาชีพแล้วนะตักตัวไหนมานี่รู้ได้เลยว่า ว่าตัวใหญ่ อือหือ หมายก็อยู่ที่คลองลากค้อนคลองลากค้อนเนาะ มันติดเงี่ยงมัน อืมอ่ะตัวที่สองเสร็จไปแล้วอ๋อ เมื่อเช้านั่งคุยคุยกันเพลินอ่ะคุยกันเพลิน คุยกันเพลินนี่ตัวตัวนี้ ไปแล้วสองเหลือสาม อ่ะตัวเล็กมานะ คนจับปลาเป็นก็จับง่ายนะ เนี่ยนะเขาพี่เขาจับแป๊บเดียวเนี่ยสามตัว สามตัวสามตัวใหญ่ ตัวนี้กี่โล
ห้าโล
ห้าโล ตัวนี้
กะแล้วนะเนี่ยห้าโลหกโล
อ่าห้าโลหกโลผมว่าน่าจะเกินบ้างอะนะ
เพราะว่ามันปลามันหนัก
เออปลาใช่ปลามันหนักมันเหมือนกับว่ามัน โอ้โหตัวใหญ่นะ ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบบาท
โอ้โหถือว่าถูกนะ นะใครอยากได้
เมื่อวานสิบโลไปสองร้อยเองมันน่าจะโละไอ้นี่ครับ
ใครอยากได้ปลาก็มาติดต่อคุณพี่อยู่ที่คลองลากค้อนนะ คลองลากค้อนลาดอ่า อ่าอะไรนะแยกนพวงศ์เนาะ แยกนพวงศ์นี่คลองคลอง คลองคลองน้ำ อันนี้เราตักไปแล้วนะพี่ตักไปแล้ว สามตัวแล้วเหลือสองตัวสองตัวมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวหนึ่งตัวเล็กก็น่าจะสองโลนะ
สามโลกว่านะ
สามโลตัวเล็ก พี่บอกว่าสามสามโลสามโลตัว
มันมองดูเล็กแต่ขึ้นมาแล้วมันใหญ่
ไอตัวใหญ่นะผมว่าน่าจะเจ็ดแปดโลนะ
อืมอืม
เออที่เรามองกันอยู่นะมองเห็นนะ ผมนั่งคุยกับนั่งคุยแป๊บเดียวนะผมว่ายังไม่ถึงสิบนาทีเดี๋ยว
ว่า พอขึ้นพอขึ้นมาแล้วมันใหญ่
เออมันติดเยี่ยง ตัวใหญ่จริงๆนะ อ่ะไปแล้วตัวที่สี่ มัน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 หงายท้องมันจะช็อกไหมเนี่ย มันจะตายไหม
อืม
มันจะตายไหม
อืม
ไม่ตายเนาะ มันมันไม่ได้ช้ำอะไรมากมายนะ
แค่เราปล่อยให้มันเพลียนะ
เออมันเมื่อกี้มันมันดิ้นนะ ระหว่างที่เรา ยกยออยู่นะมันดิ้นนะ คุณพี่ก็ไวนะเห็นมันขึ้นแล้วก็วิ่งขึ้นกระโดงเลยนะ
มันยังไม่
วิ่งขึ้นกระโดงอ่ะกระโดงไอเนี่ยกระโดงไอขายกยอนะเนี่ยตรงนี้นะ ก็เห็นนั่งคุยนั่งคุยกับทำสีอยู่ พอคุยกันเพลินนะปลาขึ้นนะปลาผุดนะ มันติดเงี้ยงมัน ปลาผุดแล้วแกแกก็วิ่งไปเลยอ่ะ อ้าวมาไม่ได้ติดติดเงี้ยงเนาะ อ่ะปล่อยมันก่อน อ่ะหลุดแล้วคุณพี่
ต้องลงเรือหรือ
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว คนคนคนเอาปลาเป็นก็ก็เอาเป็นอ่ะพอพอ พอมันติดแล้วก็รีบเอาผมว่าเงี้ยงมันเล็กมันก็เลยสอดเข้าไปในตานั้นได้นะแล้วมันก็หลุดอยู่นะมันไม่ปักหรอก ไอ้ตัวนี้ตัว ยังไงเอายาวๆใช่ไหมมียาวๆอยู่นะ นะมีมีสวิงยาวโอ้ย ครบเลยเนี่ย มันอยู่ไกลหน่อยนะมันไม่ยอมเข้ามา <coughs> นะเดี๋ยวผมจับช่วยอ่ะ มาไหม ติดเงี้ยงนิดเดียวอ่ะ เอาเข้าลูกโอ้โหบทจะบทจะเข้านะ เข้าง่ายเลยอ่ะ อยู่ไหมสามโล
สามโลกว่า
สามโลกว่านะ โอ้ปลาปลามันหนักนะ เช้านี้ก็มายกยอกับคุณพี่นะ มานั่งคุยแป๊บเดียวอ่ะ ไม่ถึงสิบนาทีนะ ปลาปลาผุดเนาะปลาผุดคุณพี่เขาก็วิ่งขึ้นกระโดงยอเลย นะได้มาห้าตัวทีเดียว ทีเดียววันนี้ก็ อยู่ไหมยี่สิบโลเนี่ยคุณพี่
อืม
ไม่อยู่นะยี่สิบโลนะ ไม่อยู่ น่าจะสามสิบ เพราะมันห้าตัว เอ่อตัวแต่ละตัวก็อยู่ประมาณ เจ็ดโลแปดโล มันน่าจะได้หลายโลอยู่ แล้วตัวนี้ ตัวนี้เงี้ยงมันเล็กผมว่ามันเข้าตาเงี้ยงไอ้นี้นี่ปักกับไอ้เนี่ย สวิง หักก็แข็งนั่นน่ะหักยาก เช้านี้คุณพี่ยกยอทีเดียว โอ้โห ห้าตัวเลย ห้าตัวเลยยอเนี้ยหมานแต่เช้าเลยวันนี้ น้ำเหมือนกับน้ำปล่อยมาจากทาง อะไรนะ อ่าคลองพญาบลือใช่ปะ น้ำน้ำปล่อยมาจากคลองพญาบลือนะครับปลาก็จะขึ้นขึ้นไปอ่าพี่เขาบอกว่าปลาขึ้นนะครับ ปลาขึ้นนะ น้ำดูไม่แรงนะแต่ว่าแรงอยู่นะลึกๆลึกๆครับนาเขาก็พี่เขาก็ เอายอขึ้นแล้ว ส่วนผมก็จะไปทำงานแล้วครับ เช้านี้ก็มันหมานมันหมานครับ คำศรีก็ไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ